ค่ะต่อไปสินค้าต่อไปครูจะพูดเร็วแล้วนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นแชมพูที่มาก็คือจริงๆครูไม่ได้คิดจะทำแชมพูขายนะคะ ครูต้องการทำสินค้าเพื่อตอบโจทย์ชีวิตของบ้านครูนะคะลูกครูผู้หญิงกับผู้ชาย2คนเป็นทาลัสซีเมียทั้งคู่เป็นแบบแฝงนะคะคนผู้หญิงอะค่ะน้องผู้หญิงอายุ10 ขวบ เป็นจนถึงขั้นผมร่วงบาง ครูเป็นคนที่สงสารลูกมากหาซื้อแชมพูทุกยี่ห้อในท้องตลาดนะคะที่แพงราคา2ขวดที่เป็นหลักพันนะคะครูสั่งมาเลยทีมงาน ตอนนั้นเขาขายกันในเฟซนะคะครูสั่งมาให้ลูกนะคะครูไม่ได้สั่ง2ขวดนะครูสั่งที6ขวดเลย นะคะ เพราะว่าครูสงสารลูกมากลูกครูผมบางมาก แล้วร่วงเป็นกำเป็นกำเป็นกำไม่มีสินค้าตัวไหนตอบโจทย์เลยแม้กระทั่งตัวครูเองครูผ่าตัดมาแล้วครูเปลี่ยนเลือดใช้เลือดคนอื่นเยอะผมครูจะร่วงแล้วบางแล้วครูจะมี ถ้าคนที่รู้จักครูก่อนหน้านี้จะรู้ว่าตรงนี้ครูล้านเลยนะคะ ครูจึงติดการเอาทุกอย่างคาดผมจนถึงทุกวันนี้ครูยังใช้แว่นคาดผมอยู่นะคะเพราะจริงๆแล้วครูก็มีโรคสายตาด้วยตอนนั้นหนักมากนะคะแต่ตอนนี้แว่นก็เป็นเครื่องประดับครูไปเรียบร้อยแล้ว ไม่มีอะไรตอบโจทย์ครูและลูกครูได้เลย จนมาวันหนึ่งครูตัดสินใจ ครูเจอเพื่อนคนหนึ่งเขาทำแชมพู ครูลองเอามาลองใช้ มันตอบโจทย์ทุกอย่าง แต่มันไม่ตอบโจทย์บางอย่างนะคะสมมติว่าเฮ้ยผมร่วงหายแบบเกือบ 100% แต่มันกลับมีรังแค เฮ้ยผมหยุดร่วงผมลูกครูก็หยุดร่วงผมครูก็หยุดร่วงแต่มีรังแค ครูเอามาคิดสูตรใหม่ ทำยังไงอ่ะมันถึงจะขจัดรังแคได้ทำยังไงผมที่หลุดร่วงอ่ะใช้ไปแค่ขวดเดียวให้เห็นผลเลย แล้วครูก็มาคิดค้นแล้วก็มา test ครูก็ทำมา test เยอะมากประมาณเป็น100 ขวด จ้างเขาทำมา test เป็น100 ขวดนะคะปรับสูตร จนได้มาเป็นตัวนี้นะคะ สมุนไพรมีแค่3ตัว ดอกอัญชันมะกรูดประคำดีควายประคำดีควาย 50% จะบอกเลยนะคะ ไม่ต้องใช้ครีมนวดไม่ต้องใช้ทรีทเมนต์ ใช้ครั้งที่1 2 3ผมจะฝืดมาก เพราะผมเราอะค่ะเจอเคมีมาเยอะเราซื้อแชมพูตามท้องตลาดมาเยอะแล้วเราใช้โน่นใช้นี่ใช้นั่นบนหัวเราเยอะมากแล้วเราก็สระไดผมแล้วเราก็ไปใช้แชมพูนู่นนี่ พอเรามาใช้เขาอะค่ะ3วันแรกเขาจะหนืด แต่ไม่ต้องกังวลนะคะพอผมแห้งปุ๊บมันจะนุ่มพอเกิน3วันไปแล้วผมคุณจะนุ่มสลวยไม่ต้องไดนะคะแค่เป่าพัดลม แค่เป่าพัดลมเอามือสางๆแบบนี้นะคะผมคุณก็จะได้แบบนี้นี่ครูอะ ผมครูเสียหน่อยนึงนะคะเพราะว่าครูออกงานบ่อยครูต้องม้วนผมซึ่งมันต้องใช้ความร้อนจนถึงขั้นควันออกครูสงสารผมมากเพราะครูเป็นคนไม่ชอบทำผม แต่ครูออกงานครูต้องม้วนผมออกเดี๋ยวก็ม้วนออกเดี๋ยวก็ม้วนเข้าอ่ะเดี๋ยวก็ม้วนออกอ่ะเดี๋ยวก็ม้วนเข้า แล้วก็ยียียีไปงานให้ก้าวผมก็ต้องยีครูสงสารผมหนักมากผมครูอะครูไม่ เป็นคนที่ค่อนข้างรักพอสมควรนะคะเขากลับมาดีได้ไวเพราะตัวนี้ จริงๆแล้วครูนะบ้านครูนะแทบไม่มีปัญหาผมร่วงเลยนะคะเพราะฉะนั้นลองดูนะคะลองเปิดใจดูนี่คือที่มาพอทำมาแล้วมันตอบโจทย์ครูสั่งมาเป็นร้อยครูแจกเลยค่ะครูไม่ได้ขายเลยนะคะตอนแรกครูสั่งเพื่อนครูมาแล้ว เสร็จแล้วค่ะครูก็มาปรับสูตรเนาะครูก็เอามาแจกให้คนได้ลองใช้ แล้วทุกคนนะคะถามหาหมดเลยว่าแชมพูใครซื้อที่ไหนไปฝากซื้อหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะนี่คือที่มาทำให้แชมพูตัวนี้เกิดขึ้นแล้วมันก็เห็นผลมาเท่าไหร่ไม่เคยพอขายเพราะมันตอบโจทย์ทุกสภาพเส้นผม คนที่ทำสีผมมาดัดผมมายืดผมมาย้อมผมมาทำอะไรผมมาใช้ได้หมดเลยนะคะเขาจะไม่ไปกัดเคมีที่คุณย้อมคุณอะไรออกแต่เขาจะไปดูในรากผมให้ผมที่งอกใหม่อะค่ะไม่งอกให้ผมที่งอกใหม่เป็นสีน้ำตาลเป็นสีน้ำตาลออกดำนะคะแต่ไม่ใช่ย้อมนะคะเขาจะไม่ย้อมผมให้คุณนะเพราะว่าเราไม่ใส่สารเคมีไม่มีอะไรที่เกี่ยวกับสารเคมีย้อมผมนะคะอันนี้ฝากไว้เนาะ300 บาทเมื่อกี้ชา2ตัวนะคะชาชงก็300ชาแคปก็300ตัวนี้ก็300สินค้านพเก้าบางคนบอกว่าถูกไม่กล้าใช้ครูสามารถตั้งอย่างละพันก็ได้ค่ะแต่ครูไม่ทำ เพราะครูอยากให้คนรากหญ้าได้ใช้ครูอยากให้คนที่เขามีปัญหาจริงๆได้ใช้ครูจะ